สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ กับสบายดี
โอ้ยเสียนปักมือ
มื้อนี้กัปตันก็หาก็ขึ้นแต่ ดำหน้าพี่น้อง สิไปเอามาข้อมากินสมตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย เที่ยงแล้วแหละตอนนี้ก็ สิไปเอามาข้อกับน้องบูมให้สลามไปขึ้นเอาเนาะมื้อนี้ กัปตันเป็นตากล้องมื้อนี้พี่น้อง
อืม
สลาม
สบายดีพี่น้อง
ย่าง ย่างขึ้นเอามาข้อเด้อ และเฮาสิขาม คลามหวยพี่น้องขามหวยไปเอามาข้อ ต้นขึ้นเอากับสาวจอยหั่นแหละ คลิปนี้ คลิปนี้มีสาวจอยมาเด้อเด้อพี่น้องเด้อ สาวจอยเพิ่นทายอยู่ต้นข้อพู สาวจอยบ่าวไก่เพิ่นทายอยู่ต้นข้อพูเพิ่นมาแต่ตัดผม เพิ่นโทรมาหากัปตันว่า มาขึ้นเอามาข้อเนี่ยเพิ่นว่า ขึ้นมาข้อสู่กินเนี่ยเพิ่นว่า กัปตันก็จะไปเอามาข้อมากินนำกันเลย อืม น้ำหวยไหลลุงหลวง โอ้มีเบี้ยย่างเสย มีเบี้ยย่างหน้าเสยระวังพลาดได้ลอย โอ้ย อืม คือมาเย็นแท้อันนี้ ก็แต่อยากอาบเนาะร้อยเนาะ ไหลตุดตวดพี่น้อง ก็แต่อยากอาบสลาม น้ำหวยเย็นเย็นสลามเลย น้ำหวยเย็นเย็น อาบนี่พอดีกำลังเหมาะเลยอาบนี่
โดดตุ้มๆ
ให้สลามมาแล้ว
ไปเซงอง
ให้สลามเป็นคนขึ้นเอามาเคาะ
ยึบ
สบายดี
บายดีพี่น้อง
<laughs> ย่างมึงไง
ไปขึ้นมาข้อพี่น้อง เย็นค่ะกะลีพี่น้อง
เย็นอีหลีว่าน้ำห่วย อืมโอ้แมงตาโอด แมงง่วงพี่น้องแมงง่วง มาห้องเอ้ย
สาวกระโปรงเหียน
อืม ผู้ขึ้นปลายผู้จะงามหมากดก บ่าวไก่อยู่ปลายข้อผู้
แรมนะ
สาวนาง คอยเด้อบักข้อนี่ <laughs> ไผวะ ไผวะนี่วะ
สำบายดีพี่น้อง
<laughs> โอ้ยทรงผม โอ้ย อายเด้ข่อยอายเนาะ อายไอ้
พี่น้อง
ทรงผมสาวจอยที่กว่าบ่าวกัปตัน ไอ้คิดว่าคิดว่าจอยแล้วไปติดผู้บ่าวบ้านนายุงเลยได้ โอ้ยว่าผู้บ่าวบ้านนายุงเอาไปเมียนแล้วเนาะวะ
ดำนาสาวเอื้อยพี่น้องฮักกันแล้วหมู่บ้านนี่
ฮะ
ฮักแล้วหมู่บ้านมันซื้อมิตรหายใหญ่ๆเออน่าเถอะห้วยมิดำพง
เออหน้าเบิกบ่ <laughs> น้ำพง
เออ มันบ่มีน้ำพี่น้องฮักสิจูบนะ
เออ
ผู้หนึ่งอาลูผู้หนึ่งก็
รัดงานนะมีแตนได้เขาอ่ะ งานนะมีแตนไหน
เออรัดมิตรไปแล้วรัด เฮ้ยทุกอย่างตัวประมาณ
เอามาเอามาให้อยู่ทงยางนะ รัดใส่ถุงยางดิรัด
นะมานะ มาขึ้นมา
หัวให้ไก่หัว ให้จอยหัว เฮ้ย หัวแม่งกระเบื้อเนาะ พูนน้องสาวก็นั่งน้องสาวมานั่งเซ็กซี่ตายแถวบาทนี่ <laughs> โอ้ย โอ้ยเขาเรางามเลยเนาะ
งาม
เริ่มขึ้นแล้วเริ่มเกี้ยวงามแล้ว
เออคุณยายกัน
ผู้งาทั้งผู้มันดกนะ
มาแล้วเดี๋ยวผม
สลามขึ้นน้ำมาข้อละ
เ
อืม ยังคือมาหล่นบเวียบเวีย
นาะ
เอาใส่ถุงยางมึงนะไก่ ใส่มึงมึงขึ้นนี่ใส่ถุงยาง
ถุงยางก็ใส่เบิดแล้วเนาะ
เนี่ยมันกันเลย
ถุงยางก็ใส่กับถิ่มเลยเพื่อที่ไปเก็บมาใส่
มึงคือปึกแท้เห็ดใส่ถุงยางโว้ย
ฮะ
มึงคือปึกแท้ใส่ถุงยาง <laughs>
เอาข้อมันคือมือบ่เนี่ย
เออจอยขึ้นเองเลยติจอย
เออ
โอ้จอยขึ้นมาข้อเองเลย
เดี๋ยวนะ ว่าทุกอย่างสบายขาดแล้วมั้ง
มันสุกเลยได้มันสุกเลยได้ พูนงามองคืนเอากับจอยมือแล้วเนาะจอยดุกเลยเนาะ
เดี๋ยว
ลัดขึ้นพิษงาแล้วลัดนะ หากมาแต่ไรงัวพี่น้อง งัวลงกินข้าวบ่เฒ่า เราคือซื่อๆอยู่ซะเฮ้ย
เราได้ยินแท้
ฮะ
เราได้ยิน
หมูกาชนะ หมูกาแล้วอะไรเงี้ย
ง่วงกินข้าว
อะไรเงี้ย
ไปใช่เลยวะ
พวกเขา
โอ้ลงฟ้าเลย
เขาป่าล่ะ
เอาเลย
พูดไปเลย
สบายดีพี่น้อง
จะว่าแมน
เออเนาะ
ปลาตัวร้อยมาหอดพี่ อืม
มาขึ้นมาข้อพี่น้องไงมาข้อมากิน
จอย ได้สำแน่นะ ได้สำนะคืนบ้านกุดลนะ โอ้
น่าจะกินพี่น้องยังบ่ย่าน
ย
เนี่ยเอามาลัดเอามาลัดรันคอเอามาลัด
เออ
บ่กินรถกินรถ
เพิ่นย่านเลยย่านแต้นตอด ไก่โดนไปแม่หนึ่งไก่
เอามาละเอามาละเอามา
โดนไม่แม่หนึ่ง
กินรถนี่ละ
<laughs>
คือคือปัจจุบันนะฮะ บ่ป้ารถบ่กินรถนี่ละ
โอ้
เอามากินรถ
บูมท่าครีมยัง ท่าครีมยังจัง
ชอบไหม
ขนาดคือเป็นซิล
ไผอย่างมา
ใช่ค่ะ
ไป
งัวไผมากินข้าวนะ
ไป
จักดี
อ่ะ
อย่างมากเลย
อ่ะก็คือตอบว่า
เขาให้แม่ตำมักถั่วถา ปะ เฮ้ยหน้ามึงคือ เนียนเลยเฮ้ย
เนาะน้ำขาวเนาะ
หน้ามึงคือเนียนคือเศร้าซิวเลย
อ่ามันก็
เอ๊ะไปอยู่ในเมืองไงไปอยู่ในเมืองไงสิมือนี่
พัฒนา
<laughs> โอ้ไปอยู่ในเมืองเลยเป็นคนไทยเมืองเลยสิวกับโบมี่เนาะ
โอ้ยหาออกสักทีเรามีเนาะ
เอ๊ะเธอ ผิวพรรณก็เปลี่ยนไปเว้ย
มันก็ต้องมาดูแลเองขึ้นหน่อยเนอะ
ไปอาบน้ำประปาเลยผิวพรรณมันก็เปลี่ยนไปเลยบ่คือน้ำไอ้กอกบ้านน้ำมงนี่เว้ย โอ้ผิวพรรณเปลี่ยนเว้ย หน้าเนียนขึ้นมาเหลือแต่เฮากับจอยแล้วหน้าแหลบ้าบ้ามามาไป
และดำปันยัง นายมีแต่ขี้เชียว
ยังมีแผลยังมีห้อยอยู่ห้อยคิ้ว
สิอพยพเพื่อนไปอยู่ในเมืองจะบ่เนาะ
น้อยขึ้นมาน้อยขึ้นมา
บูมไม่ได้ใส่ยังไง
ฮะ
ไอเห็นน้ำใส่อะนะ ก๊อกซินอะไรของง่ายไอใส่ก๊อกซินหามจีดนะ
เออตะกี้ก็เคยใส่แล้วตะกี้สิวกับพี่ลึก
ใส่
ใส่โยมทางยุบยุบแล้วก็คืนมายุบแล้วก็คืนมา ก๊อกซินนะ
อันนี้ ใส่ก๊อกซินแล้วก็ ถ้าก่อนนอนสมมติสมมติขั้น ขั้นอยู่เพื่อนเขาบอกไปใส่กระทะแล้ว
โอเคเนาะบ้านในเฮาก็สิได้กลับบ้านแล้วพี่น้อง กลับเที่ยงหน้าแม่นกลับบ้านดอกพี่น้องเอ้ย กลับเที่ยงหน้ากลับเที่ยงหน้า
ไปเยอะไปเยอะนั่นไง
ใช่ว่ะ เออร้านตะกอ
คือแถวเบ้าแท้
ร้าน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 เอื้อย
ป่าป่าป่า
พอแล้วคอมันโชว์เนาะ
บอย เอามาหา
นี่นะปัน
เอา
มาแบ่งเอาซะจอย
เออ
ตัวก็เอามาแม่ตัว
เอาหน่อย
โอ้เฮาเอาอะไร กินสำเร็จ
เที่ยวอยู่ด้วย
ป้าป้า หิวข้าวเด้บาดนี้
เอาข้าวมา
คุณนะ ลูกแตนพี่น้อง แตกสะ เดี๋ยวเก็บกินก่อน ผู้บ่าวผู้ไทยบ้านนาผองท่าก็ขึ้นมาฮอดพี่เสย
ลงมาแล้ว
เออไทย
<laughs> ป้าตัวเห็นผู้บ่าวบ่ได้จอยนี่ขึ้นตามก้นโลดวู้ย งึดเด้จอยเอ้ย <laughs> เห็นผู้บ่าวบ่ได้ แตนก็บ่สนแตนแล้วบาดนี่เอาเบิ่ง อืมผู้ เห็นผู้บ่าวมาแล้วปืบปาบขึ้นต้นที่แท้ลงมาเลยได้พี่น้องเออ ที่แท้ลงมาเลยได้หากขึ้นไปใหม่ อ้าทูจอย บ่ได้เด้ เพิ่นผู้จอยนี่ เพิ่นมีการไอ้ มีการเอามือไอ้ใส่อีก อย่าปากอีก
แน่นอนได้จ่อย เท่ๆได้จ่อย
โอเคพี่น้องสิได้เมื่อเที่ยงหน้าละลาลัดหิวเอาเมื่อเอาเลย
โอเค
จอยเมื่อเลยจอย อืมไปปะ
เดี๋ยววัดแล้วหน้า ช่วยกันกินได้กิน
เออ อย่าไปซิตี้
เอาหน่อย เดี๋ยวมากินนอน
เออผู้สาว
เฮ้ยเอาหน่อยนี่นะนี่ใส่ถุง
เออ ไม่ใช่บูมไปเลยบอก
เมื่อแล้ว ฮะ เออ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 
เออสะจอยกันแล้ว
สาวจอยพี่น้อง เห็นผู้บ่าวมาเคาะมาเคาะเห็นผู้บ่าวขึ้นมาเคาะ ขึ้นน้ำปรับโลดโอ้ ว่ะ จอยมันบ่ธรรมดาเนาะ ลงมาเลยได้พี่น้องลงมาแต่ต้นมะเคาะเลย ลงมาแต่ต้นมะเคาะเลยเห็นผู้บ่าวมาเพราะว่า ขึ้นต้นมะเคาะน้ำลังผู้บ่าวรีบๆ <laughs> จอยเอ้ย คักหลายเนาะนาง โอ้ยพี่น้องแดดแดดแดด สนใจมาอยู่กับบ่าวเสมองบ่ลา
สิพาน้องไปไถนา
ไปกินจีหายนำกัน
ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า ใส่ใจไอ้นี่นาสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควาย แต่ขี่รถไถนา แต่อายขอสัญญาว่าจะไม่เพียงแต่น้องนะใจ เจ้าฮักไปก็เสียใจคือเก่า หลงฮักคนที่เขาบ่หัวสา เจ้ามีน้ำตาเขาก็บ่สนใจ
ยัง ยังยัง
ไปต้องกินเนาะ
มา
เอาข้าว หมดกันนะ ข้าวยังมามา